ทางด้านฟิสิกส์
จบป.เอก ทางด้านฟิสิกส์ ที่ไหนครับ ท่านผศ.ดร.
ผม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธีรชัย
จบปริญญาตรีจากมสว
อ๋อ
มหาสารคาม
ครับ
ปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับผม
ปริญญาเอกสาขาฟิสิกส์เหมือนกันจากม.อุบลราชธานี
จากม.
มหาลัย
อุบลราชธานีครับ
อุบล
ครับผมแล้วก็มาเกษียณที่
ราชภัฏ
ราชภัฏสุรินทร์
ครับ
ครับผมก็ครับผมขอบ ดูครับไม้ป่าครับ ไม้พยุงครับโอ้
ปลูกพร้อมกันกับต้นยางนา
ครับผมครับ
มันโตเร็วกว่า
ครับ
โตเร็วมากเอาไว้ครับ
โอ้
อันนี้ก็ปลูกหญ้ามันกำลังขึ้นไอ้หญ้ามูลาโต้อะไรนั่น
โอ้ยามูราโต้บ่ ยาญี่ปุ่นบ่
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
นี่ก็ให้เขามาปลูกไอ้นี่ตัดจากนู่นมา มันก็เลยหน้านี้มันก็เลยแห้งๆมันไม่ขึ้น
ครับ
ปลูกตามเนี้ยพอเราโดนน้ำโดนอะไรมันก้ำกึ่งมันน่าจะอยู่รอด อันนี้ลง แพงโกล่า
โอ้ยาเพงโกล่า
เนี่ยขึ้นประปราย
มันจะมีหญ้าอื่นแซมครับ
รอให้มันเต็มก่อนตอนที่มันยังไม่ขึ้น
แพงโกล่านี่ปลูกยากเหมือนกันนะอาจารย์
ยากอยู่เพราะว่าปลูกรอบแรกตอนนู้นปลูกแบบ น้ำไม่ถึง
ครับ
อันนี้ก็น้ำถึงอยู่แต่ว่ามันปลูกหน้าร้อนมันก็เลย
ครับ
น้ำเท่าไหร่
ครับผม
ยังไม่ค่อยเรียบร้อยแต่ว่าไม่เป็นไร
เป็น อาจารย์ไปศึกษามาจากที่ไหนครับเนี่ยหรือว่าทำเองครับแมงดาครับ
ดูเขาก่อนนั่นแหละ
อ๋อ
ดัดแปลงเอาตามที่เราคิด
ครับผมครับ เขาเรียกว่าแมงดานาใช่ไหมครับผม เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้อยู่ด้วยกันครับ
ครับ ก็ใส่แม่พันธุ์เยอะหน่อย
ครับ
1 ต่อ 5ประมาณนั้นแหละแต่ว่ามันคือประมาณเฉยๆก็คงต้องมุดอ่ะเพราะว่าจะทำประตูปิดเปิด
โอ้ประมาณ1 ต่อ 5 โอ้
เชิญครับเชิญ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ โอ้เป็นอย่างนี้เองอาจารย์ทำง่ายๆเอง คือถ้าไม่ปิดไม่
มันมีร่องน้ำอยู่แล้ว
อ๋อมีร่องน้ำอยู่แล้ว
ทีนี้ในนี้มันก็จะมี
ลูก
เขียดมีลูกกบลูกเขียด
โอ้ธรรมชาติ
มีแมลง
ธรรมชาติใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
ให้อยู่ด้วยกันเลย โอ้
เห็นเขาบอกว่ามันกินพวกลูกกบลูกออสไงดูดน้ำเลี้ยง กลางคืนก็เย็นๆมาก็สเปรย์น้ำให้มันหน่อย
โอ้เพื่อไม่ให้ร้อนใช่ไหมครับ
หลอกมันครับ เติมน้ำเติมออกซิเจนด้วย
ผมจะตอนนี้เขาคงจะหลบใช่ไหมครับผม
พวกตั๊กแตนก็เป็นอาหารกบเขียดนะ
แมงดา ครับผม
กบเขียดก็เป็นอาหารแมงดา
เขาก็มาอยู่อย่างนี้เองครับธรรมชาติ
ก็ให้มัน ถ้าอยู่อย่างเงี้ยเรา
ดูครับ
ไม่ต้องดูแลมาก
โอ้แมลงเยอะเลยครับเนี่ยอาจารย์เต็มเลย
เขียดก็เยอะ
โอ้
เต็ม ส่วนใหญ่ตั๊กแตน
แล้วเวลาเขาขึ้นไปไข่เนี่ยเขาจะขึ้นไปยังไงครับแมงดาครับขึ้นไปตามไม้นี่บ่
คือตอนนี้เรายังไม่เห็นเพราะว่าเราเพิ่งเอามาลง
โอ้
แต่ที่เขาฟังเข้ามาก็คือ
โอ้
คล้ายๆกับว่ากลางวันเนี่ยมันจะกบดันมันปักหัวลงแล้วก็เอาหางมันชี้ขึ้นอันนี้มันตายนี่ตาย
โอ้
มันคงจะช้ำตั้งแต่แรกก็แหละตายเยอะเพราะว่า ให้น้องๆเขาเอามาให้เสร็จแล้วเขาไม่รู้เขาไปเติมน้ำใส่
ครับ โอ้
<laughs> มันก็เลยร้อนตาย
โอ้นี่ครับนี่ผมเห็นแล้วครับอาจารย์ครับขออนุญาตดูใกล้ๆครับ แมงดาเป็นพันตัวโอ้ไม่ใช่น้อยๆเลยเด้อ
เขาใส่ถุงมาแล้วมันร้อนตายไป200กว่าตัว
โอ้ตาย200กว่าโอ้นี่ แมงดานี่ถ้าจับไม่อันนี้นี่มันตอดเจ็บเหมือนกันนะ
เห็นเขาว่างั้นแหละ
มันมีไรด้วยครับอาจารย์
ครับมันเป็นไอ้ปากดูดนะปาก
โอ้โรงเรือนครับ
ก็ เอา ซื้อลูกปลามาปล่อย
ครับ
เผื่อมัน จะเป็นอาหารของมัน เขาดักกุ้งแถวๆนี้เขาบอกว่าอาจารย์จะเอากุ้งไหมเออเอามา <laughs> เอากุ้งมาปล่อย
อ๋อให้มันอยู่ด้วยกันบ่
เผื่อ อยู่ด้วยกันเผื่อมันจับกินเป็นอาหารไง
เป็นธรรมชาติเนาะอาจารย์เกื้อหนุนกันเนาะ
ครับ เอาลูกปลาดุก ทีนี้เขาก็แนะนำว่าเอาปลาใน
โอ้
เพราะว่าปลาในมัน
ครับ
เชื่องช้านิดหนึ่งเวลาว่ายก็น่าจะ จับกินง่ายเขาว่างั้น
อาจารย์ครับแล้วร่มล่ะครับอาจารย์ได้ทำให้ไหมสแลนพวกอะไรว่า
ก็เดี๋ยวจะมาติดครับ
โอ้ทำเหมือนกันบ่
ว่าจะมาพรางอยู่แต่ว่าค้งไม่เต็มมาเอาบางช่วงบางส่วน
โอ โอ้ครับครับ
เพิ่งเริ่มนี้ยังใหม่ๆอยู่เลย
น้ำ ยังเริ่มอยู่ครับ
ต้นกกก็เพิ่งเอามาใส่ครับ
ไม่มีทางนี้ออกได้เลยครับเพราะอาจารย์ปิดมิดชิดครับ
<laughs> ก็ออกทางเดียว
โอ้ให้ออกทางเดียวเลยผมอยากจะทำแบบนี้เลยอาจารย์ สั่งตัดได้ใช่ไหมครับอาจารย์สั่งเย็บเองเลย
สั่งเย็บครับสั่งเย็บ
นี่นะครับอยากทำเหมือนอาจารย์ครับ
อันนี้กว้าง4 เมตรยาว45ทั้งหมดเนี่ย
กว้าง4 เมตรยาว45
ให้เขาเย็บให้ ชาวบ้านแถวนี้แหละเขาเย็บให้
โอ้ยาว45นี่เยอะนะ
เยอะอยู่ครับ
หมดเยอะเหมือนกันได้เฉพาะตัดเอง ใช่ไหมครับ ความสูงเท่าไหร่ครับ ความสูงเท่าไหร่ครับอาจารย์
สูงประมาณ2 เมตร
2 เมตรเลยไม้ไปนิดเดียว
2 เมตร 2 เมตรผมก็สูง 170 กว่า2
โอ้
เมตรประมาณ
หอยอะไรก็มีด้วยเหมือนกันครับอาจารย์หอย
ผมว่าจะเอามาลงอยู่นะ
โอ้จะเลี้ยงหอยให้อยู่ด้วยกันเลยนะครับอาจารย์
ไม่จะเลี้ยงสระใหญ่
โอ้แต่ไม่ได้ปล่อยในนี้ป่ะ
มีสระ ว่าจะปล่อยอยู่กำลังจะให้เขาเย็บถุงคือตอนนี้น่ะมันเป็นช่วงเริ่มต้น
อ๋อช่วงใหม่ๆอยู่เพิ่งแต่
เพิ่งหัดทำเกษตร
เริ่มแรกครับอาจารย์
เพิ่งหัดทำเกษตรครับ
ครับผมครับดีครับอาจารย์แต่ก็ไปที่สวยครับอาจารย์ครับผม ชื่นชมดีใจครับ ที่เห็นอาจารย์ ตั้งใจโอ้
แต่ก่อนก็ปลูกเยอะนี่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมแถวๆเนี้ย
โอ้
ก็ดูคลิปดูอะไรมาแต่ปลูกแล้วไม่ได้ดูแล ก็ตายไปเยอะ
อาจารย์ก็ปลูกต้นไม้ด้วยเนาะปลูกต้นไม้เต็มเลย
ตายไปเกินครึ่ง แต่ก่อนวางระบบน้ำหยดหมดอะ
ครับ
ทีนี้ไม่ได้ดูแลเนาะ
ครับ
ไอเราก็อยู่ในเมือง
ครับไปมาไปมานะครับอาจารย์
ก็ไปมาไปมา ช่วงนี้มาบ่อยหน่อยเพราะว่าเนี่ย
นี่อาจารย์นี่ครับแมงดา โอ้เขาจะอยู่อย่างนี้เองแสดงว่าเขาหลบอยู่ในน้ำเยอะนู้นอาจารย์เนาะ
ครับ
โอ้ นี่ก็ใช่อาจารย์ไปถึงนู่น แต่น้ำนี่เติมตลอดน้ำอาจารย์เติมโอ้มีที่เติมอยู่นะ
ก็ตอนเย็นเขาจะเปิด
โอ้ครับครับ โอ้
นี่เป็นฝูง
โอ้เยอะครับปลาในครับใช่ไหมครับ
นะครับ
มันมองมันเห็นอยู่ข้างล่างเนาะมันน้ำมันบังเนาะ มันมีหญ้ามีอะไรฟองฟองครับ โอ้พันกว่าตัว
ก็เอาปลาลงไป
เขา
ปลาในพันตัวปลาดุกพันตัวไง
โอ้ อาจารย์
ให้มันกินเหลือก็มันโตก็เอาไปจับกิน
ครับ แมงดาพันกว่าตัวนี่ ตัวเท่าไหร่ครับอาจารย์
ชาวบ้านเขาขายแพงอยู่นะตัวผู้ขายตัว19 บาท
ตัวละ19 บาท
ครับ
แล้วตัวแม่ตัวเมียล่ะ
ตัวเมียก็ประมาณ11 บาท
ทำไมตัวเมียถูกกว่าครับ
ตัวเมียถูกกว่าตัวเมียไม่หอม
โอ้ตัวเมียมันไม่หอมเหมือนตัวผู้เนาะ โอ้ ผมก็สนใจอยากจะเลี้ยงอยู่อาจารย์ครับแต่ว่าต้องหา อะไรครับอาจารย์ ต้องหาทุนหา
ค่อยๆทำไป
ทำก่อน
ทำเล็กๆก็ได้ มันมี คนทำหลายรูปแบบอยู่
อาจารย์ผมขอ
อันนี้ก็ น้ำเราก็ไม่ได้เตรียมแบบตามหลักวิชาการเท่าไหร่
ครับผมครับ
ไม่ได้วัดค่า pH ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ก็คือประมาณเอา
โอ้ อาจารย์ก็ใช้หลักฟิสิกส์เข้ามาช่วยด้วยใช่ไหมครับนี่
แค่ประมาณกะ
โอ้ใช้หลักฟิสิกส์เข้ามาช่วย
ก็เหมือนแบบเลียนแบบธรรมชาติมันนะ
เวลานั้นก็เปิดมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับลองดูได้ใช่ไหมครับนี่
ไม่รู้วาล์วทางนู้นเขาเปิดหรือเปล่า ไม่ได้เปิดวาล์วทางนู้น
โอ้ต้องปิดวาล์วทางนู้นด้วยป่ะ
ไม่วาล์วต้นทาง
โอ้ครับผมครับ ส่วนสายน้ำนี่ก็มาเติมจะบอกครับนี่
อันนี้ก็ต่อจากนู่นปั๊มโซลาร์เซลล์
โอ้ อาจารย์ทำแบบนี้เองครับ ทางจังหวัดศรีสะเกษเขาเลี้ยงแมงดาเยอะครับ
ครับ
โอ้ครับผมครับ อาจารย์ก็เลยมาเริ่มครับผมมาเริ่มทำเพิ่งจะปล่อยนี่เอง
ถึงจะปล่อย
เพิ่งจะทำใหม่ๆนี่เอง โอ้อาจารย์ครับโอ้โหได้ความร้อนเยอะเลยครับ สระนี้ก็โอ้อาจารย์มีแต่สระใหญ่ๆเลยเนาะ
อันนี้สารนี้ลึกอยู่
โอ้ ร้อนครับอาจารย์
เอาปลาบึกมาปล่อยบ้างอะไรบ้าง
โอ้ครับครับ ดูครับอนาคตนี่อาจารย์ก็จะ ขยายไปเต็มนี่เลยเนาะหรือว่ายังไงครับ
อันนี้ปลูกหญ้าไว้
แมงดา
เอา
ก็เลี้ยงแค่นี้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ก็แล้วแต่ถ้ามันดีก็อาจจะทำต่อมันมีร่องนี้อีกที่ยังไม่ใส่เราก็ทำหรอกโทษที
โอ้ ขยาย โอ้ครับครับครับ ครับไม่เป็นไรเต็มเลยครับผม
ตรงเนี้ย
ธรรมชาติมาก
สมัยแรกๆเวลาฝนตกอ่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ เสียงกบเสียงเขียดมันร้องเยอะแต่ข้างนู้นไม่ได้ยินเพราะทางนู้นเขาใช้ยาอันนี้มันจะไม่ใช้
อืม โอ้ทางนี้ธรรมชาติล้วนๆเลยครับ
สารเคมี ถ้าใช้กับพวกปุ๋ยเคมีใช้แต่ยาไม่ใช้
กบเขียด กบเขียดมาเต็มเลยเนาะ
ครับ
โอ้อาจารย์บอกว่าเลี้ยงได้เหมือนกันนี่
ร่องนี้ เอาตรงน้ำไปกั้นใช้ได้เลย
โอ้ ใช้ได้เลยแต่ว่าความยาวจะไม่เท่านั้นนะ
ครับ ใกล้เคียงกันเยอะ
โอ้ ครับ จะมีโอ้ยร่องนี้ก็เผื่อไว้แล้วครับอาจารย์นี่ เผื่อไว้แมงดาเหมือนกัน โอ้ สระนี่ก็สระอีกโอ้
สระนี้สระนี้นั้น ลึกเสมอ
อืม
อันนี้จะทำเป็นลดหลั่นกันไป
โอ้ครับครับ
จากตื้นไปลึกไปลึกมุมนู้นลึกขุดน้ำออกนะด้านนู้น ไปถึงตาน้ำ
ปลูกหญ้ากันพังด้วยครับ
อันนี้หญ้าจะแฝก
หญ้าแฝก
ไม่ได้ตัดมันเลยลก แต่
อาจารย์นี่ก็เล่นไม้พยุงเยอะเหมือนกันครับปลูกหมายถึงว่าปลูกไม้พยุง
เยอะ เยอะเยอะ
ทางเข้าทางขึ้นใช่ไหมครับ นี่อะไรครับนี่
ไอ้ตรงนี้ว่าจะเลี้ยงปู
โอ้อาจารย์จะเลี้ยงปูนาด้วยเปล่าครับ
ครับ
โอ้ เลี้ยงปูนาเพิ่งแต่ทำบ่อก่อนเนาะ
จะเลี้ยงแบบธรรมชาติ ครับ
ผมก็ไปดูงานมาเหมือนกันครับอาจารย์ของลุงปี๊ดครับอยู่จอมพระครับ
อ๋อเขาเลี้ยงแบบไหน
ก็เลี้ยงทำแบบนี้เหมือนกันครับ
อ๋อครับ
เขามี
แบบเรียนแบบธรรมชาติ
ครับผมก็มีแบบปล่อย ทุ่งนาเลี้ยงปลูกข้าวปลูกอะไรครับ
เดี๋ยวเอาน้ำไปใส่สักหน่อยนึง
อ๋อเติมน้ำแต่ปูยังสั่งไว้ก่อนเนาะยังไม่มาเนาะ
ยังครับยังไม่ได้ไปหา
อันนี้ก็ทำไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ปูนาเราปูบ้านเรานี่ครับ
ก็จะเอาปูบ้านนี่แหละมาลง ก็มีจังหวะก็จะเอาสายพันธุ์ที่เขาเล่นๆกันมาลงบ้าง
ครับครับ ครับผมโอ
<laughs> เดี๋ยวจะไม่ทันสมัยมึง
้ โอ้ครับอาจารย์
<laughs> พันธุ์อะไรนะพันธุ์พระเทพพันธุ์เพชร
พัน
กำแพงเพชรอะไรเงี้ย
พันที่เขาเล่นกันนี่บ่
พันธุ์กำแพงเพชรพันธุ์พระเทพอะไรเงี้ย
ครับ พันโอ้ยหายากครับแพง
หายากก็ขายแพง
แต่ หน้าร้อนก็อย่างนี้เนาะอาจารย์โอ้ร้อนได้ใจจริงๆ
ก็ดูจากหลายๆที่เขาก็เลี้ยงธรรมชาติอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นคอกเป็ด <laughs> แต่ก็
โอ้อาจารย์เลี้ยงเป็ดด้วยแต่ก่อน เป็ดอะไรครับเป็ดไล่ทุ่งบ่
มีคนดูหมาขย่ำตายหมด
โอ้หมากัดหรือเปล่า หมามัน
คนดู ไม่ระวังมัวแต่เข้าไปในหมู่บ้านหมาเข้ามาขย่ำ
เผลอแป๊บเดียวเองบ่มันเข้าได้บ่มันกระโดดหรือมันดุดมันโกยบ่
ตายไปยี่ มันเข้าได้เพราะมันกั้นไม่ได้แข็งแรงอะไร
โอ้ครับครับ ครับอาจารย์ ครับ ผมก็ในนามช่องเกษตร
ครับ
แบบบ้านๆครับผม
ครับ
มาเล่นตั้งใจมาเล่นมาดูแพะหน่อยครับ มาศึกษาครับ ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผมอาจารย์ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ที่ให้ความรู้นะครับอาจารย์
ครับผมครับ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  ครับผมครับ
ให้พาเดินออกกำลังกายครับ
ครับ
เอาไขมันออกหน่อย ร้อนครับ